สวัสดีค่ะหยกนะคะ วันนี้หยกจะแนะนำอกไก่ให้รู้จัก ทุกคนรู้จักเขามากพอนะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก แล้วก็คนที่ออกกำลังกาย แต่ ทุกคนรู้หรือเปล่าคะในอกไก่ในหนึ่งร้อยกรัม เขามีแคลอรี่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแคลอรี่ค่ะ โปรตีนเขาจะไล่ประมาณยี่สิบสองกรัมค่ะ แล้วทำไมเราคนที่อยากลดน้ำหนักเขาเลือกอกไก่นะคะ
เพราะว่าในโปรตีนนะอกไก่อะเป็นไขมันต่ำที่สุดค่ะ ต่ำกว่าเนื้อหมู ต่ำกว่าเนื้อบีฟค่ะ
แล้ววันนี้เราจะสอนวิธีง่ายๆ ใช้เวลาแค่สิบนาทีให้อร่อยเลยนะคะ วันนี้นะเราเตรียมอกไก่สี่ชิ้นซื้อจากท็อปตลาดทั่วไปได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อกไก่นะใส่ในภาชนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เราใส่น้ำค่ะ
น้ำก็ให้ประมาณ ปิดอกไก่ เกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน แช่ประมาณสิบนาที อกไก่แช่น้ำเกลือทำให้เขาเนื้อนุ่มค่ะ ผ่านไปสิบนาทีนะคะ เราเอาอกไก่ ใส่ในโถที่สำหรับต้มค่ะ ถ้าที่บ้านไม่มีอันนี้นะไม่เป็นไรนะคะ ใส่ในถุงรองก็ได้ค่ะ ทีนี้นะคะเราเตรียมหม้อค่ะ น้ำให้เหลือน้ำเหลือแล้ว เราเอาอกไก่ใส่ในหม้อค่ะ ปิดฝา จับไว้แล้วนะคะ ห้านาทีค่ะ
ค่ะทั้งหมดสิบนาทีนะคะ แล้วก็ใส่ในน้ำแข็งนิดนึงค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ น้ำแข็งที่บ้านไม่พอ
ทำอาหารไม่เหมือนที่คิด ยากอย่างนี้เลยนะ ทั้งหมดใช้เวลาแค่สิบนาทีง่ายมากเลย แล้วปกตินะคะ อกไก่อ่ะหยกจะทำทีแล้วสมมติสี่ชิ้นหกชิ้น แล้วทำเสร็จแล้วนะวางในตู้เย็น แล้วเวลาสมมติมื้อเที่ยงที่เราจะกินกับข้าว เราก็เอาหนึ่งชิ้นทำเป็นสลัดกับข้าวอะไรบ้าง หรือว่ากินเล่นๆก็ได้นะ ลงมือทำค่ะไม่ยากค่ะ อันนี้นะ เราจะทำดีขึ้นเรื่อยๆเลย
Wow.